คลิปนี้นะครับผมจะพามาชมนะครับที่ดินแปลงเล็กราคาถูกสามารถผ่อนได้สูงสุดถึง หนึ่ง ปีเลยนะครับหรือ สิบสอง งวดก็จะเป็นที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ และที่ดินของเราจะอยู่ติดกับถนนหินคลุกนะครับถนนกว้างประมาณ ห้า เมตร ที่ดินของเราจะมีหน้ากว้างอยู่ติดกับถนนหินคลุกถึง ห้าสิบสี่ เมตรด้วยกันครับถือว่าอยู่ติดกับถนนค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ครับสวัสดีครับพบกับผมโชกุนทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะครับคลิปนี้นะครับผมจะพามาชมนะครับที่ดินแปลงเล็กราคาถูกสามารถผ่อนได้สูงสุดถึง หนึ่ง ปีเลยนะครับหรือ สิบสอง งวดก็จะเป็นที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่ สองร้อย ตารางวาหรือว่า สอง งานนะครับเจ้าของที่ดินต้องการขายยกไปในราคา สองแสน บาทเท่านั้นเองครับราคานี้สามารถแบ่งจ่ายได้ถึง สิบสอง งวดหรือว่า หนึ่ง ปีเลยนะครับทำสัญญาจ่ายงวดแรกเข้าใช้พื้นที่ได้เลยที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านกุดจิกหมู่ที่ หก ตำบลสายออำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาครับ ที่ดินนะครับจะ อยู่ต่ำกว่าระดับถนนหน้าแปลงที่ดินนะครับเล็กน้อยนะครับประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร และที่ดินของเราจะอยู่ติดกับถนนหินคลุกนะครับถนนกว้างประมาณ ห้า เมตรที่ดินของเราจะมีหน้ากว้างอยู่ติดกับถนนหินคลุกถึง ห้าสิบสี่ เมตรด้วยกันครับถือว่าอยู่ติดกับถนนค่อนข้างกว้างเลยนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้และมีแนวลึกแนวยาวจากหน้าแปลงที่ดินจนถึงท้ายแปลงที่ดินประมาณ สามสิบ เมตรครับ ที่ดินนะครับไม่จำเป็นต้องไปรังวัดนะครับเพราะเจ้าของที่ดินได้ทำการรังวัดปักเสาคอนกรีตพ่นสเปรย์สีแดงพร้อมกับหลักหมุดของกรมที่ดินไว้ครบทุกจุดของแปลงที่ดินท่านไม่จำเป็นต้องมารังวัดเพิ่มเติมนะครับ เหมาะสำหรับท่านใดที่อยากจะมาสร้างเป็นบ้านพักที่อยู่อาศัยนะครับก็สามารถถมดินขึ้นมาให้สูงระดับเดียวกับถนนเพื่อสร้างเป็นบ้านพักทำเป็นบ้านสวนที่อยู่อาศัยหรือจะมาปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นก็ขอแนะนำเป็นที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเส้นทางการเข้าออกค่อนข้างสะดวกนะครับอยู่ใกล้ๆกับถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองศูนย์ห้านะครับจะอยู่ห่างจากถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองศูนย์ห้ามาเพียงแค่ สามกิโลเมตรเท่านั้นเองครับ และสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับไฟฟ้าประปาแต่ยังไม่มีนะครับจะอยู่ห่างจากที่ดินของเราไปประมาณเก้าร้อยเมตร หากท่านใดที่อยากจะมา ทำเป็นบ้านพักบ้านสวนนะครับก็ขอแนะนำให้ใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ห่างจาก อบต.สายออนะครับมาประมาณ ห้า กิโลเมตร และจะอยู่ห่างจากตัวอำเภอโนนไทยมาประมาณ สิบสาม กิโลเมตรครับ และหากท่านใดเดินทางมาจากตัวเมืองโคราชที่ดินแปลงนี้จะอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชประมาณ สามสิบสี่ กิโลเมตร จะอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ สองร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตรครับ ขออนุญาตอีกครั้งนะครับว่าที่ดินแปลงนี้นะครับมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่ สองร้อย ตารางวาหรือ สอง งานเต็มนะครับ เจ้าของที่ดินต้องการขายยกแปลงในราคา สองแสน บาท ยกแปลงเลยนะครับ ราคานี้ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ และราคานี้สามารถแบ่งจ่ายได้ถึง หนึ่ง ปีหรือ สิบสอง งวดนะครับหากท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้าเก้า ครับ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ สำหรับคลิปนี้ผมโชกุนและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ